ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ ท่านตัวแทนนายอำเภอดอยหลวง ท่านปลัดภัคพลรักธรรม ประธานในพิธีได้เดินทางสู่บริเวณแท่นรับกล่าวรายงาน
เรียนท่านภัคพลรักธรรม ดิฉันนางสาวสุดารัตน์พรหมจันทร์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอดอยหลวง ได้ดำเนินงานการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี และการบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิต ในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่ 2. เพื่อเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่ 3. เพื่อให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจของหน่วยงานต่างๆ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ จึงเป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกร ที่จะได้หาความรู้ประสบการณ์ เพื่อนำไปปรับปรุงการผลิตของตนเอง ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านได้ใช้เวลาในวันนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอทุกท่านได้ร่วมกันเปิดการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ปี 2565 ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ได้เลยว่าดินที่ท่านเอามาให้เขาตรวจเนี่ยมีสูง มีค่าของ N
สามารถพ่นฮอร์โมน พ่นยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ได้จะมา เติมน้ำเสร็จแล้วมันจะกลับมาบินที่เดิมของมัน
อัตโนมัติถูกไหมคะประธาน ถูกต้องครับ ถูกต้องไปนะคะเราจะทำการเปิดนะคะ
สำหรับหมู่บ้านมะเลียบนะครับ ก็ได้เป็นหมู่บ้านปลอดการเผา
อย่างห้องครับหนึ่งมันเป่งครับมันเป่งนี่แต่
อันนี้หนอนไหมเนี่ยนะครับเนี่ยไหม ใบไม้ ด้วง อันนี้แม่
ก็ได้ รอเตรียมต้อนรับ